หกเม็ดครับ สวยมาก ไซส์หกเอามาทำใส่ไส้กำลังน่ารักค่ะ แต่ถ้าน้องแบบกับแป้งเก่งๆน้องบีบเจ็ดบีบแปดได้นะคะ <laughs> สวยครับ พยายามออกจากจุดกึ่งกลางครับ โอเค control เป็นท่อน ยิ่งบีบสูงก็จะได้ทรงหนาๆ ฐานแคบ โอเคค่ะ แล้วก็แบ่งให้ทุกคนใกล้เคียงกันค่ะ จุ่มลงไปด้านใน โอ้โห โคตรเก่ง